ตรงนี้เป็นสี่แยกเราจะตรงไป อำเภอสะเมิง ทางก็ลดเลี้ยว พอสมควรมีโค้งหักศอกนิดหน่อย ตอนเราไปเนี่ยถนนมันลื่นนิดนึงเพราะว่า ฝนตก ตอนนั้นณมลไปช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอ่อ ตอนวันที่ สิบ เราไปสวนกุหลาบ เขาจะเปิดวันนี้เป็นวันแรก เขาเปิดแค่ เอ่อ สิบสามวันเอง ช่วงนี้สวนกุหลาบปิดอยู่ เดินทางเรื่อยๆ ก็ ระยะทางก็ พอสมควร มาถึงจุด ชมวิว ตรงทิวทัศน์ป่าสะเมิง มองอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าหมอกลงจัดมาก ถึง ถึงที่สวนกุหลาบแล้ว ที่จริงที่ทางสวนกุหลาบเขาก็มีที่จอดรถให้ แต่ว่าเรามองไม่เห็น เราก็เลยขับขึ้นมาเลย สวนกุหลาบโรแมนติกชิดขอบฟ้า ค่าเข้าชม คนละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เขาจะมีกุหลาบขายดอกละห้าบาท ทำเป็นพร็อพ ลงมา ดูสวนกุหลาบกันเลย คือจะบอกว่าสวยมาก สวยมากจริงๆ ต้นเขาต้นบางพันธุ์น่ะ สูงกว่าเราอีก ดอกเขาสวยมาก อันนี้เป็นเปิดวันแรกก็เนี่ยสวย สวยมากๆเลย ดอกกำลังตูมอยู่นะ นี่ที่ห่อไว้ก็มี เพราะว่าฝนมันลง เขาก็กะว่าไว้
สีนี้ถูกห่อแล้ว
เปิดวันอื่น มีทั้งสีโอโรส สีขาว สี ขาวเขียว สีแดงสด จริงๆแล้วที่นี่อ่ะคือบ้านบวกเตย เป็น อ่า เหมือนกับแหล่งปลูกกุหลาบ ใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่ เขาเป็นที่นี่เขาเป็นแบบ เอ่อ สวนกุหลาบตัดดอก แต่สวนกุหลาบโรแมนติกเนี่ย เอามาทำแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะเขาเห็นแล้วว่าสวนของเขานี่รู้สึกว่าใหญ่ที่สุดเลยอะ แต่ สวน สวนของชาวบ้านอื่นก็มีนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนี้
ไป
แถบนี้ที่เสมิงนี่ก็มี โครงการหลวงทุ่งเริง สำหรับ
ไปทายสีขาววะ
เป็นศูนย์วิจัยดอกกุหลาบโดยตรงเลย
ลุงยา
เห็นไหมคะ ข้างล่างเนี่ยเป็นสวนกุหลาบหมดเลย อันนี้สีขาว คือเดินจนไม่หมดเดินไม่ทั่ว อากาศก็ดีมาก อันนี้สีแดงสด นี่แบบออกชมพูอ่อนๆ ดอกใหญ่มาก สวยที่สุดเลย เดินไม่เบื่อ แต่ที่คือแดดมันแรง คืออยู่นานไม่ได้ เพราะแดดมันแรง เขาจะทำทางเล็กๆเนี่ย ไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นลง แล้วก็จะทำทางเนี่ยเข้าไปในแปลงอะ เป็นทางเล็กๆ แต่ระวังลื่นนะคะ เพราะว่ามัน มันเป็นตะไคร่น้ำ สวนจะเปิดอีกทีนึงเนี่ย ต้องติดตามทางเพจเขานะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้เปิดทุกเดือน เขาจะเปิดเป็นช่วง ต้องติดตามทางเพจเขา ดูให้ดีว่าเขาเปิดวันไหน คิดว่าเขาน่าจะเปิดช่วง ราวๆ ก่อนเมษายนค่ะ นี่ ณมลออกมาจาก สวนกุหลาบแล้วก็ลงมา ทางเข้า ทางเดิม เอ่อกลับ ขากลับเนี่ยกลับไปทาง โป่งแยงนะคะ ลงทางแม่ริม ทางแม่ริมก็มาสะดวกกว่า แต่ณมลเนี่ยคราวนี้ไปเที่ยวขับไปดูทางเสมิง ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ